สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเลนที่ร้าน JSPRO นะคะ ตอนนี้ค่ะเลนอยู่กับรถ Hyundai CRETA คันนี้นะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาอัปเกรดใส่เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้า พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ และยังมีในส่วนของยางลดเสียงแบบสอด และฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดที่ฝาถังน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเลนจะพาไปดูด้านในนะคะ ว่าใช้งานยังไงได้บ้าง แล้วก็มีอะไรบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ มาดูกันที่อันนี้เลยยางลดเสียงแบบสอดนะคะ นี่เลยจะสอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้ของลูกค้านะคะ ทั้ง 4 บานประตูแบบเต็มบานนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของลดเสียงลมเสียงกระพือนะคะ ได้ดีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้ากันค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ นี่เลยจะเป็นปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างคนขับค่ะ ตัวนี้เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟแบบนี้ติดขึ้นมานะคะ ก็สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บงานเรียบร้อยสวยงามค่ะ สายไฟเราก็จะร้อยเข้าที่เดิมทุกจุดแบบนี้อย่างที่เห็นเลยนะคะ ฟังก์ชันต่อไปค่ะ นี่เลยจะเป็นปุ่มปิดฝาท้ายค่ะ อยู่ด้านนี้นะคะ สั่งปิดลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็จะใช้เป็นระบบกรดูดค่ะ เวลาปิดก็จะเบาและนิ่มอย่างที่เห็นเลย ปุ่มเปิดเดิมนะคะ ก็แค่กดบีบแบบนี้แล้วค่ะ ไม่ต้องดึงหรือกระชากให้หนักมือแล้วนะคะ นี่เลย และฟังก์ชันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวรีโมทนะคะ นี่เลยเราใช้เป็นตัวรีโมทเดิม ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงนะคะ ตัวนี้ก็กดแช่ไปที่รูปเปิดฝาท้ายนะคะ ก็สามารถสั่งงานได้ทั้งเปิดและปิดค่ะ เดี๋ยวเรนจะมาสั่งเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลย และฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นตัวระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งเตะปิดแล้วก็เตะเปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรนจะมาเตะปิดให้ดูค่ะ นี่นะคะ สั่งงานง่ายมากนะคะ แล้วก็ทำงานไวมากๆด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเตะเปิดกันอีกครั้งค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะมีเปิดปิดหน้าคนขับค่ะ เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดปิดด้วยรีโมท แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะ ที่สำคัญก็จะมี safety นะคะ เป็นระบบกันหนีบค่ะ เดี๋ยวเรนจะมา test ให้ดูนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลยเป็น safety กันหนีบในฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันค่ะ แล้วก็มี safety เป็นกันหนีบแบบนี้ เดี๋ยวเรนจะมาให้ดูด้านนี้เลยนะคะ ฟิล์มใสกันรอยฝาถังน้ำมันนะคะ นี่เลย ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจฝาท้ายไฟฟ้าในรถ Hyundai CRETA คันนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามนะคะ ที่เพจ JSPRO ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจฝาท้ายไฟฟ้า P2M Motor Shop by JSPRO นะคะ ยังไงก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ที่ช่อง JSPRO ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เรนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ